เวลาที่เราเติมลมยางต้องรอให้ยางเย็นก่อนจำเป็นแค่ไหนนี่คือหนึ่งข้อสงสัยที่ใครหลายๆคนยังไม่ได้คำตอบนะครับวันนี้กับช่วงของเรื่องเล็กๆที่คนใช้รถควรรู้ เรื่องความสำคัญของยางรถยนต์นะครับถ้ายางรถยนต์นั้นขาดการดูแลสิ่งที่อันตรายที่สุดจะส่งผลเสียต่อรถก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการเติมลมยางถือว่าเป็นสิ่งที่เจ้าของรถควรให้ความสำคัญ ส่วนคำถามคาใจของใครหลายๆคนว่าการเติมลมยางต้องเติมตอนไหนตอนยางเย็นหรือในขณะที่ขับออกไปร้อนๆเติมได้หรือไม่การตรวจเช็คและเติมลมยางในขณะที่ยางยังเย็นอยู่นะครับเราจะได้ค่าที่แม่นยำกว่าเพราะว่าเมื่อรถของเราขับมาได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยจะเกิดความร้อนสะสมขึ้นที่ตัวยาง ความดันภายในลมยางก็จะเพิ่มขึ้น ส่งผลทำให้การวัดค่านั้นเกิดการผิดเพี้ยนได้ดังนั้นการเติมลมยางควรจะเติมในขณะที่ยางรถของเราอยู่ในสภาพที่เย็นนะครับแต่หากจำเป็นที่จะต้องเติมลมยางในขณะที่มันยังกำลังร้อนอยู่ผ่านการเดินทางมาแล้วมันก็สามารถทำได้นะครับเราควรที่จะเติมเผื่อประมาณ2ปอนด์ต่อตารางนิ้วจากค่าที่เขากำหนดเอาไว้หรือจะใช้วิธีการเติมให้มันมากกว่าปกติเล็กน้อยนะครับแล้วค่อยกลับมาวัดอีกทีนึงโดยปล่อยลมออกให้พอดีตอนที่ยางอยู่ในสภาพเย็นนั่นเอง ทั่วๆไปนะครับลมยางจะลดลงประมาณ 2-3 ปอนด์ในระยะเวลา 1 เดือนนะครับหากลมยางหายไปมากกว่านั้น ก็ควรตรวจสอบว่าเกิดการชำรุดมีรอยรั่วซึมผิดปกติตรงไหนหรือไม่นะครับ ทีนี้เรามาดูผลเสียนะครับในกรณีที่หากเราปล่อยให้ รถของเรานั้นลมยางมันอ่อนมากจนเกินไป สิ่งที่เราจะสัมผัสได้อันดับแรกก็คือพวงมาลัยนั้นจะควบคุมได้ยากในขณะที่เรากำลังเข้าโค้งนะครับและรวมถึงพื้นถนนร้อนๆในช่วงเวลากลางวันนี้นะครับจะทำให้ยางนั้นเสียรูปเสียทรงได้ง่ายขึ้นและถ้าหากเราปล่อยให้ยางนั้นอ่อนเป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะครับขาดการดูแลเลยก็จะทำให้ดอกยางนั้นสึกไม่เรียบไหลยางจะสึกมากกว่าตรงกลาง และในทางกลับกันหากเราเติมลมยางมากจนเกินไปก็เป็นสาเหตุทำให้หน้าสัมผัสของยางนั้นสัมผัสกับถนนน้อยลงดอกยางตรงกลางนั้นจะสึกมากกว่าด้านข้างและอาจจะทำให้ยางนั้นเกิดการระเบิดได้เนื่องจากมีการรับแรงกระแทกหรือว่าแรงยืดหยุ่นนั้นได้น้อยลง ในกรณีที่เข้าช่วงฤดูฝนมีฝนตกนะครับเราอาจจะต้องเติมลมยางเพิ่มขึ้นเป็น 2-4 ปอนด์เพื่อให้ แรงดันของลมยางนั้นช่วยเพิ่มแรงกด ของหน้ายางสามารถรีดน้ำได้ดีขึ้นนะครับและกรณีที่เราต้องมีการเดินทางไกลนะครับควรต้องเติมลมยางเพิ่มขึ้นเผื่อขึ้นไปอีก 3-5 ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ สรุปก็คือว่าถ้าเราสะดวกนะครับควรเติมในขณะที่ยางยังเย็นอยู่มันจะให้ความแม่นยำที่ดีกว่าส่วนกรณีที่ยางของเรานั้นลมยางมันอ่อนลงลดลงทุกๆ1เดือนนั้นถือว่าเป็นเรื่องปกติลมยางอ่อนเกินไปหรือแข็งมากเกินไปก็ไม่ดีสำหรับรถรุ่นใหม่ๆก็อาจจะมีเซ็นเซอร์นะครับบอกระดับของลมยางเอาไว้นั่นก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับแต่สำหรับรถทั่วๆไปที่ไม่ได้มีระบบอะไรเข้ามาช่วยในการเตือนนะครับก็ดีอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราผู้ใช้รถสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติเองได้ โดยอาจจะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับตามปั๊มน้ำมันก็มีบริการในการตรวจเช็คนะครับมีตัววัดแรงดันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว1เดือนเราตรวจสัก1ครั้งและหากมี จังหวะในการที่ต้องเดินทางระหว่างจังหวัดนะครับเดินทางไกลก็ควรตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อ ความแม่นยำและเพื่อความปลอดภัย ในทุกๆเส้นทางคุณผู้ชมครับถ้าคิดว่าเรื่องราวในคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมฝากกดแชร์และถ้าชอบก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกด See First หรือ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลและก็เรื่องราวที่หลากหลายของทุกเรื่องรถแบบนี้เราจะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้มานำเสนออย่างสม่ำเสมอและหากใครมีคำถามรวมถึงข้อเสนอแนะหรือประสบการณ์ที่จะแลกเปลี่ยนเรื่องราวดีๆที่พอจะเป็นประโยชน์กับผู้ใช้รถได้สามารถแนะนำและคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องรถฝากกดติดตามเรื่องรถเรื่องเล็กแล้วทุกปัญหาเรื่องรถก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กขอบคุณครับสวัสดีครับ